นะครับสองอย่างง่ายๆนะครับหนึ่งข้อมูลการติดต่อผมสามารถทักไปได้ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองซื้อนะครับ รหัส King Piece นะครับที่มาใหม่ในเว็บ Lawabux นะครับ ก็ผมบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่เคยซื้อเลยนะครับ นี่คือครั้งแรกนะที่ผมจะซื้อรหัสในเว็บ Lawabux นะครับ ผมเห็นพอดีว่ามีบริการใหม่นะเป็น King Piece นะครับเลเวลตันนะครับ King Legacy จะแหละเนาะอืมอ่า ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น New Item นะครับ ตรงนี้เลย ไก่ตัน King Piece นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ Level Max หมัดจินเบสามดาบเงิน สี่สิบ เอ็ม นะครับ ดูซิมีอะไรบ้าง เพียงแค่คุณสั่งซื้อสามารถได้รับ ไอ ดี password ของ ไอ ดี นั้นๆทันที ก็คือซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ ทุก ไอ ดี สะอาดสามารถเปลี่ยนได้หลังจากการซื้อ ไอ ดี ที่ซื้อไปไม่สามารถนำมาคืนเป็นเงินได้ อันนี้อ่านก่อนนะครับ อ่านก่อนเพื่อทำความเข้าใจก่อนเนาะ หากพบปัญหาหลังจากการซื้อสินค้าโปรดแจ้งเราภายใน สิบสอง ชั่วโมง เพื่อดำเนินการแก้ปัญหานั้นๆ หากหลัง สิบสอง ชั่วโมงไปแล้ว ทางเราจะไม่รับผิดชอบ หากสินค้ามีปัญหา รายละเอียดสินค้าในแบบ King Piece นะครับ มี level max นะครับ เลเวลตัน หมัดจีเบนะครับ จินเบนะครับ แล้วก็สามดาบนะครับ แล้วก็เงิน สี่สิบ ล้านนะครับ สั่งซื้อสินค้าไก่ตัน King Piece ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ที่เห็นราคาอย่างนี้ก็เพราะว่าอ่าร้านเพิ่งเริ่มทำนะครับทำให้อ่าราคายังสูงอยู่นะ เดี๋ยวในอนาคตอาจจะปรับลงหรือเปล่าวันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อดูกันดีกว่านะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ อือฮึสั่งซื้อสินค้าทำรายการสำเร็จ ซื้อไก่ตัน King Piece ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทสำเร็จ ข้อมูลสินค้าโอเคครับ เราก๊อปไว้ คุณสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่หน้าประวัติสั่งซื้อสินค้าเหรอ อ่า นี่ มี ไอ ดี Pass ให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้นะสำหรับคนที่ลืมนะครับ อี พี หนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะครับ อือฮึรหัสนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแจกแล้วกันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีอะไรในตัวบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับ กับรหัส อี พี หนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็มีเงิน สี่สิบสี่ ล้านนะครับ แล้วก็มี สามดาบ แล้วก็มี Water Generation นะครับ เป็น Fishman Karate อย่างเฟี้ยว อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูในส่วนของค่าพลังเขาอัพให้หรือเปล่า ค่าพลังเขาอัพไปให้สองอย่างนะครับ เป็นพลังป้องกันกับพลังต่อสู้นะครับ อือฮึผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ใส่โค้ดทุกโค้ดไปหรือยังนะ รหัสที่เขาเอามาขายเนี่ย เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันนะครับ ผมลองใส่สักโค้ดหนึ่งแล้วกัน เป็นโค้ด restack แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ไลท์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ไลท์ อ้าว ใช้ได้นะครับ โค้ดยังไม่ได้ใช้นะครับ คลังดาบ มีสามดาบ อืม ประมาณนี้ สามารถไปอัพค่าพลังเองได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะไม่อัพไว้ละกัน นะครับ แต่ผมจะสุ่มผลปีศาจให้ทุกคนดู ห้าผล เฮ้ย ผลเดียวได้ผลแลเลย กินเลย นี่ มีผลปีศาจแถม <laughs> เชด โคตรดี เปียว ก็มีเงินให้สุ่มได้อีกนะครับ สุ่มได้อีกเรื่อยๆเลย มีเงินเยอะมาก สุ่มอีกสักผล ผลแรกอีกแล้ว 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 เราทิ้งให้คนที่อยากได้แล้วกัน สุ่มห้าผลเลย คอมมอน ต่อต่อ คอมมอนอีกแล้ว ต่อเลย ต่อเลย โอเค น่าจะหมดแล้ว ห้าผล ครบแล้วเนาะ อ่า ครบแล้ว โอเค ได้ผลนี้ แล้วก็ผลนี้ ผมอยากเห็น skill ขออัพหน่อยแล้วกัน สี่ร้อย สี่ร้อย นะขอดู skill หน่อยดิ ผมไม่เคยใช้เลยผลนี้ แทบไม่เคยสุ่มได้เลย Destroyer Double Wave อืม อันนี้เป็นสึนามิ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ โอ้โห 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 หนึ่งเลยนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดติดตามมาเรียบร้อยนะครับ สามนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ช่องทางติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Discord หรือว่า Facebook นะครับ แล้วก็อย่างที่สองให้พิมพ์ว่าอยากเอาไปทำอะไร ทำไมถึงจะได้รหัสนี้ประมาณนี้นะครับ สองอย่างง่ายๆนะครับ หนึ่ง ข้อมูลการติดต่อผมสามารถทักไปได้นะครับ ว่าจะเป็น Facebook Discord นะครับ แล้วก็ข้อสองก็คือบอกว่าจะเอารหัสนี้ไปทำอะไร หรือทำไมถึงอยากได้รหัสนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้ นี่มีแถมผลหนวดขาวด้วยฟัง